สบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับช่อง
ดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน
มื้อนี้เนาะน้องดีมกับน้องด้าแล้วก็สิไป อันแบกหลักหัวที่อยู่แถวคอกเป็ดคอกไก่นะเพราะว่า อันเริ่มฮักเริ่มเป้แล้วตัวเป็ดก็เลยแบบ ที่อัน ลอยออกไปแล้วสิแบบ สิไป ลอยไปแล้วสิซอกบ่เห็นหรือว่าย้านแบบซอกบ่เห็นเนาะทุกคนย้านเสียก็เลยสิไปซ่อมไปแปลงให้ดีกันเก่าเนาะทุกคนเนาะ
เสีย แม่น
แล้วก็สิล้อมล้อมแถวอันเพื่อให้เป็ดลงลิ้นแต่แถวอ่า
แม่น หนอง
ห้วยให้ลิ้นแต่แถวห้วยเนาะบ่ให้ไปบ่อนอื่นนอกจากเขตนั้นเนาะทุกคนโอเคทุกคนจากในพอแล้วก็สิเอาไม้มาไปเจอกันตอนพอแล้วเอาไม้มากันเลย
แม่น
นี่ทุกคนพอแล้วก็เอาไม้มาแล้วเนาะนี่
เอามาเฮ็ดฟืนแหน่เฮ็ดลักหัว
โอ้ยฟืนก็เป็นลักหัว
นั่นแหละเล้าหัว
อ๋อ
ล้อมหัว บ่ให้เป็ดออก
ให้เป็ดออกเนาะ
ล้อมหัวขัง ขังเป็ดไว้ เป็ดออกแล้ว
อ่า ตาแถวน้ำห้วยอะพ่อ
นั่นแหละ
อืม
แต่น้ำห้วยก่อนเราใส่มองวานเด้
ใส่มองหวานเนาะ ทุกคนเบิ่ง
เอาไป
ไม้ก็สิประมาณนี้เนาะ พ่อไปเอาอยู่อันนามาว่าหรือว่าให้
เอาอยู่นาเราแหละ
เอาอยู่นาเนาะ ไปทุกคนไปเบิ่งตอนอันพ่อต้องดิมขนไม้ลงว่าสิไปอันแซมแถวไหนเนาะ <laughs>
ไม่ก็บ่มีแล้วแล้วแค่นี้
แม่นไม้ก็เริ่มบ่มีละเริ่มอึดละ อ้าวตัวแมวสิขึ้นไปขับรถอีแตนด้วย
เฮ้ยทุกคนแมวไปถึงครับแมวไปถึงครับ
นี่ <laughs> บายกันเลยพ่อเกี่ยวขับไป เขาว่าจะเอาอันลงไว้ใส่นะ
มันลงมาพูดแทน
ไม่เดี๋ยวพูดมา
แทนห้วยพูดแหละ
อ๋อแถวห้วยเนาะ ลักหัว ให้ลักหัวเด้ลักหัววันอันตัวเป็ดออกอันนั้นน่ะ วานนี่น่ะ
มีคนนั่งเบิ่งหอ
นี่คนลงไปเนี่ยเอ้า
โอ้ฮะเขาคิวบ่เอาไปเหนือผู้เลย
มันคาต้นดอกไม้ ต้นดอกไม้ที่ถอยไปยันยันถึงต้นดอกไม้ยันเหยียบต้นดอกไม้
โอ้ เนาะ
เอาไว้นั่นแหละ
เลยจอดไว้นี่
เนาะ
ทุกคนเอา
คนลง
เข้าไปเบิ่งกันว่ามันจะได้ใส่ลายบ่ล่ะ
เลยไปเบิ่งก่อนแล้วเราค่อยเอามาลง
โอ้ย
ค่อยมาเอาลงเนาะ
แม่
นั่นแหละ
ใส่หลายบ่คะ
ประมาณซาวอันนี้
สาวอันพุ่นน่ะ
อันนี้หอบ่นี่
ฮอดเทงสิไปอันตัดครึ่งนี่มาแล้ว
เอออันยาวๆเขาก็ตัดครึ่งเอาลงก่อนจะลงแหลมก่อน เอาแหลมแหลมแล้วเขาเข้าไปสับออก
อ๋อ
ขุดไม่ได้มันมีน้ำ
เอาซักเอาอันแบบว่าขุดบ่ได้เนาะมันมีน้ำ น้ำเป็นบวกน้ำอย่างนั้นวะ ใจละใจละ
มันผ้าจะซื้อ
<laughs> ลืมพระที่ตัดประมาณเดียวพอนะ
แล้วผมมันมัดปลายก็ได้นะมัด
เม็ดปลาย
ชอบฟัง
เม็ดปลายประมาณ ตอนนั้นได้แล้วป่ะเนาะ
อืมได้ละฉันมีแหลมเลย
แหลมเลยเนาะ
เลยไปซักเอา
นี่ทุกคน แหลมแบบเฮ็ดแหลมเลยพอเนาะ
เอาไปซักน้ำอยู่น้ำเลยมัน เราขุดก็ขุดบ่ได้ เราต้องไปซักเอา
แม่น
มีน้ำค่อยเดียว
เราแบบแหลมๆเลยครับทุกคน ถ้า ถ้าบ่เฮ็ดนี่จะเป็ดสิออกนะพ่อเนาะ
โอ้เป็ดออกมันก็หนีทางอื่นแล้วคนก็เอา
ใช่แล้วค่ะทุกคนแบบถ้าเราไม่อันล้อมหัวดีๆนะคะเป็ดจะออกคือเมื่อวานนี้ อ่าเป็ดออกแล้วพ่อเนาะ ดีที่ไปเห็นอันลอยน้ำอยู่น้ำห้วยไม่งั้น <laughs> เสียเลย ตัวนั้นก็เอาเลยวะนะ
นี่แหละ ถ้าเกิดกระเทิน เอาเลยซะ
ตัดกระเทินเนาะ
จะได้สองอันก็บ่ได้
อืมได้ดึงเลยอึด อึดอึดอึด โอเค โอเคทุกคนไปน้องดิมก็ขอตัวไปช่วยพ่อกันเด้อแล้วบัดนั้นล่ะสิ
เอาแหลมประมาณสักนี้แหละ
คน ได้เป็นแหลมอะ จะคนไปอันเสียบแล้วน้องดีมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะนี่น้องด้าก็ช่วยพ่ออยู่ <laughs> นี่ทุกคนตอนนี้พ่อน้องดีมก็เอาไม้ไปเนาะ ไปเสียบ เออพ่อป่านนี่อย่างกับไม้อันนี้เนาะ ป่านว่าอย่างก็สมัยตะกี้นะเอานี่ไปซับเอาป่าซะ
ฟ้าจับได้ไหม
บ่ฮู้เห็นอยู่หนังเขาเฮ็ดเด้ หนังช่องจิต หนังโดนแล้ว ไปได้ป่ะเออบอกว่าสิมาซักเขานี่วะ
เอ้ย ซักอยู่น้ำนั่นแหละ
เพราะว่าแถวนี้เออ เริ่มหัวหักแล้วนะพ่อเนาะ ค่ะถ้าพ่ออยากให้อันอยู่หลายปีพ่อเล็กโอ้ ลุงฮู้ได้ค่ะถ้าอยากให้กุ้มหลายปีพ่อต้องเอาอย่างมาเฮ็ด
เอาอย่างไร
เอาเล็กแม่ มาจอดจอดจอดใส่นี่
โอ้ใส่มีเงินซื้อ
<laughs>
ซื้อน้ำมักจับนี่เป็นยัง ซื้อน้ำจับนี่เป็นยัง
จะลงมาได้ไหมด้า สักคนนั้นเลยวะพ่อ
เออ มันได้เอามา
โอ้น้องดักเอาไม้มาอีก
อ้อ หนักว่าจัง
เก่งจังเลยน้องดา
เก่งแล้วว่าเมื่อกี้ตะขุม
มือมือหวานน้องดามันลอยน้ำห้วย
หมื่นทะลุ ลม เสียบรู้สึกอีก
เออเจ็บเองได้บ่เนี่ยมันหักมันจะมันห่าง
บ่ได้ฮักบ่ได้ห้าง
ต้วมโอ้จังไรเก็บผักบงก่อน
ผักวงมีวะ ไปแม่ครัวไหม
แล้วเดี๋ยวนี้ผักบง
มันเริ่มปรุงใหม่แล้วเนาะ
คนลุก
อ้อหนักแหละนี่ หนักแย่เลย
หนามวะน่ะ
เออหนักหนักแย่เลย
ป้าโอ้พี่เดี๋ยวปิวฮอตพี่วะ
อ๋อพอฟันแล้วพอฟันเอามันเยอะไก่นี่
บุโดนแน่นอนทุกคนกาย
เออ
บ่โดนบ่โดนเนาะเดี๋ยวเนาะ
กายบุโดน
มีคนก็ว่าไม่ดีนะนั่นก็
เนี่ย ไม่นานคนนึง
ทุกคนมื้อนี้น้องด้างามงามเลย
ชื่อสวยปกติ
<laughs> ปกติว่ะ
ปกติ ปกติว่าปกติเพราะทุกเมืองดาสบงามปกติไม่งามก่อนทำไมใหญ่จัง
ยกขึ้นบ่ดะ อ๋อเจ๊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  เกือบได้อาบน้ำขี้ตุ่ม
โอ้
ฮะมีควายนะเอาเอามาลงอาบมีคือสิคักหรอวะ
ฮะ
มีแตัวควายนะ
ควาย
อ่า
เรื่องว่าควร
เรียกไงถ้าพอซื้อ
เอาหัวก็ได้ที่อ่าน
งัวบ่อาบกันน้ำขี้ตุ่ม
เอาแมว เอาไอ้ดิมอาบเนาะทุกคนเนาะ
<laughs>
เลี้ยงไอ้ดิมไว้ไหนนี่เนี่ย
โอ้โห
ตอนนี้นะคะทุกคนน้องดีมกำลังไปเอา ไม้นำคุณพ่อเอ้ยกับลม ฮะ อ๋อ ไปทุกคน พ่อเหล่าท่าเนาะนี่ เอ้ยแหลม เบิดเหล่า บ่พอเป็ดอันเนาะพอพอพอนับเมื่อกี้เนาะ
ประมาณแปดอันนี้
ประมาณเป็ดอันเนาะ อืม
น้อยนะไม่บ่มีแล้วไป
บ่มีแล้วเนาะมีแต่ไม้ลำน้อย
ปีหน้าก็ได้เปลี่ยนอีกทีนี่ปีนึงเปลี่ยนที่หนึ่งเรียนใหม่นี่
กุ้มจัก โอ้ถ้าบ่ฮอดปีถ้าเป้ก็ได้เปลี่ยนคือเก่าแหละ <laughs>
ไม่น้อยไม่บ่ไม่ไม่แข็งไม่อ่อน
แมน
ไม่อ่อน
ไม่โอนเนาะ
ไม่อ่อนแล้วมันไม่น้อยเลย มันได้พออัน
แมน
มันได้ซ้ำซ้ำเลยวะ เออซ้ำขาโต้
<laughs> กุ้มอยู่แล้ว
เออซ้ำนั่นแหละไม่ตัวนั้นนะเออเออ
ซ้ำนี่วะ
กุ้มระดับสามปี
อืม มันรับสามปีแล้วมั้ง
อ่า
นี่ทุกคนน้องด้าย่างมันแล้ว ได้ว่ะ
โอเค
โอเคแล้วโอเคแล้ว
นี่ทุกคน
ไปไปปักต่อ
อาจจะบ่สวยสำของคุณพ่อ
เอาเอา ไปได้ซ้ำใดนึกออกไปได้ซ้ำใดเอาไปทางพี่เลือกเข้าในพี่ได้ป่ะนี่ ไปปักฝั่งนั้นก็
เอาปักปักเลย
ฝั่งนั้นฝั่งใน หรือว่าเอาไปป้อนซะนี่ก่อนบ่ ป้อนเขาหัวนี่ก่อนก็ได้ เพราะว่า
อ๋อ
เนี่ย
ไป นี่ทุกคนวันนี้ก็เข้ามาคอกไก่นะคะ นี่
ปลาให้เนาะ
เอาเข้ามาเข้ามา เข้ามา วันนี้เราก็จะไป อึด ไปดูพ่อแล้วกันนะคะทุกคน ว่า ไม่ไว้พอสามอันมาทุกชอบไปเลยนี่ทุกคนแม่เวิร์น
สวัสดีทุกคน
<laughs>
เม็ดหัว
โอ้
แปลงหัวตัวเป็ดเพราะว่า
แม่มื้อนี้แม่คืองามแท้
เอา เพราะตัวใกล้หันอัน
<laughs>
ลงห้วยแล้วก็ลงไปลุ่มพูนเมื่อวานนี้ได้ไปไล่เอา
แม่น
ยามันเสียเนาะยามันเสียก็เลยว่าที่เฮ็ดหัวรัดอยู่บนน้ำหัน ให้มันลงรินน้ำหันแล้วก็ขึ้นมาลงรินน้ำแล้วก็ขึ้นมาให้มันเลยขอบเขตลงไปลุ่มพุ่น
ตอนตอนนั้นหายสองสองตัวป่ะเนาะ
สี่
สี่เนาะ
ตัวแม่
สี่เราเห็นเลย
แม่ใหญ่ตัวหนึ่งผู้ใหญ่ผู้หนึ่งแล้วก็มีผู้น้อยไก่น้อยซองเป็ดน้อยซอง
มีโตผู้สีแม่
เป็นน้อยสอง
สี่ตัว
<laughs> ป่ะ
ไปตัวดื้อ
ไปโอ้ย
เบิ่งพอแล้วซักกัน
ไอ้เบิร์นจะให้พ่อแล้วล้อมขอบเขตค่ะนี่นี่ค่ะนี่อ้อมอ้อมไป
อ้อมอ้อม
ไปสุดหะพ่อมีเนาะพ่อมีน้ำ
แถวนั้นพอเสียบแล้ว เหลือแต่
เพื่อเพราะว่าเป็ดมันมันมักน้ำเป็ดนี่
แมน แต่ตัวใกล้บุซุมากกว่าไหนเนาะแม่เนาะแต่กินก็กินอยู่
กินแต่มันบรินน้ำคือ
แมนกินแต่บรินน้ำ นี่ทุกคนตอนนี้พอแล้วก็ซักแบบนั้นเอาน้องด้าเอามาให้อย่างนี้นะ
ยามป้า
เอาป่าพ่อยังไม่ได้ออกอะมอง
ยือกองขวาคุณยังไม่
ยังวะ
เป็นไง
ไปไหมไปยามไม่จะเลยไปยามช่วยเดี๋ยวไปเบิ่งพอเห็ดเอ้ย
ยาม
<laughs> เกือบตก
พอเห็ดเยอะ
เบิ่งพอเห็ดหัวก่อน นี่ทุกคน เบิ่งซักแบบออกกำลังกายพอหนึ่งสองหนึ่งสองสาม นี่ทุกคนก็ จะสำเร็จแล้ว
มันจะสำเร็จ
ฮะ
ซักซักอัน ซักลักใกล้จะสำเร็จแต่ว่าเราจึงได้ซอกแนวมา ซอกแนวมาล้อม
ซอกแนวมาล้อมเนาะ
ซอกแนวมาล้อมแบบว่าบ่ให้ล้อมปิดบ่ให้มันออกเลยนะบ่ให้มันเป็นจุ่มโป่งอย่างนี้นะ
อ๋อ บ่จงโป้งเขาต้องเอาไม้หรือว่าเอาอย่างมาเนาะมารัดไว้เป็นบ่
เอาแตะ
แต่วะ
อืม
สารแต่เนาะ
บางเทื่อเราก็จะได้สารแตะบางเทื่อเราก็จะได้เอาสังกะสีขาดนั่นแหละ ไปใส่
เนาะ มีคนก็สิประมาณนี้แหละเนาะ
สิแล้วบ่แล้วมื้อนี้นะ
จักสิแล้วบ่แล้วเนาะ อันก็เกาะขึ้น หัวนี่พ่อเฮ็ดตั้งแต่ปีปีก่อนน่ะเนาะ
เฮ็ดหลายปีแล้วก็ได้ซ่อมทุกปีนะนี่แหละปีหนึงซ่อมเทื่อหนึง
เฮ็ดแบบหลายปีแล้วแต่แบบเอานั้นมาซ่อมใส่นี่มาซ่อมใส่นี่เนาะ
อืม อืม อืม
ก็สิประมาณนี้ทุกคน นี่ทุกคนวันนี้พอแล้วก็เอาอันอุ้ยเกือบล้ม สังกะสีเนาะนี่มารัดอ้อมไปเรียบร้อยละ เหลือแต่แถวนี้เนาะยังบ่มีบ้านพ่อแล้วจังซี่เอามาใส่อยู่ อืม นี่สิพายย่างไปไป เออพ่ออันนี้พ่อมาใส่อย่างอยู่เนี่ย
เอามาใส่อันนี้แหละมันบ่พอเด้
อ๋อมารัดนี่มา
เออ
พระดำพ่อก็สิมารัดพร้อม
อืมทีหลังจะเอามาขึ้นเทิง
อ๋อ อึด พองั้นพอใส่ดอดต่างแดน ยังไม่ตอกแล้วก็เลยล้มเนาะ
เออยังบ่ได้ตอก
อ๋อ
ยังบ่ได้ตอกอีกปูใช่
อืม ฟอกนี้หันสิเรียบหมดแล้ว
ตะปูเฮือนเขาอยู่ เป็ดจักออกไปถือว่าสี่โตนี่
ออกไปอีกละ
เป็นง่ายเลย
แล้วตุดน้อยอยู่เนาะ นี่ไปพักพ้นก่อน
ล้อมไว้เลยเป็ดมันจะเข้าได้บ่นี่เป็ดนี่
จักเลย ไปจับเข่าเตีย <laughs> มันไปไทยพักพ้นเอาทุกคน นี่ทุกคนมาฮอดแล้วนี่ เอาพออันนี้ขุดได้วะ
แบบว่ามันบ่เพียงกันนะนะ
อืม
ดินบ่เพียงกันขุดให้มันเพียงแล้วก็มันจะ เราต้องใช้สังกะสีล้อมมันเขาจะง่ายนะเนี่ย
ง่ายเนาะดินบ่เพียงแล้วให้ด้วยให้ปั๊บให้มันเพียง <laughs> ได้บัวลอยน้ำอีกตี้เนาะ
มา มาแล้วทุกคน
เธอเขาพ่อมองพ่อนะกูเหรอ
อืม
ฮะ
ไม่ทำเลย
เนี่ยเหรอ
เรื่องเศร้าของเรื่องกู
โอ้เมื่อกี้ได้ยินเสียงปลาเลือดพวกดังๆ
นี่มันเด้อ
ตัวเดียว
ป่าว่าตัวเป็ดเข้ามาวะ
ปากเหรอ
ป้าว่ะ
ถ้าเป็นก็มีกระโถน
อืม
ชอบเป็ดเฮาไม่ได้เป็ดเฮาสี่ตัวหนึ่งไปทางคุณบ่
ตัวใหญ่อันก้อนมุซาเนี่ยเหรอ
ตัวน้อย
ตัวใหญ่เลยลูก
ใหญ่ว่ะ
มีกระโถน
โอ้เรื่องมา
น้องได้หิวเกือบไปเลย
ทุกคนวันนี้พอแล้วกะสิมา เซตนาง
พอบุญบุญมีปีนวะ
มี
นะ
จับไปทิ้งดิทิ้งดิไปเกี่ยวทิ้งดิ
อึ๊บ โอ้โอ้โอ้พี่เจนี่วะ
สิมาจับซวยพอแล้ว
เจอเจอนี่วะ
เออ
โอ้เจ็บแผล จะปีนวะไม่มี
น้ำปักซื่อๆตี้
โมโห
อืมมัน
นี่เนาะประมาณนี้เนาะ จับไปนี่เนาะมันพอบ่มีบอลสอด
ประมาณนี้
ว่ามัดไว้แหละ
อันนี้ก่อน
เน่งๆไปมันสุดก่อนแล้วจึงอันเอาไม้ยาวมาใส่
อืม มัดไปเนาะ
คนบ่หูทำ เฮ็ดอันดึกก็บ่หูทำ
น้องดีมสู้สู้คุณพ่อสู้สู้อ้าว น้องดาบอกว่ามันดีเอาเอง
<laughs> ทุกคนค่ะเป็นกำลังใจให้พี่ดีมแล้วก็พ่อแล้วด้วยนะคะ
เออเออ
พ่อแมว
พ่ออันนี้มัน เอาตีนไปเลยนี่เนาะ
เอออันนั้น ที่เราขึ้นสูงกว่าฮั่นที่เอาไม้ยาวมาใส่อยู่
เอาไหมเนาะ
มันสั้นมันสั้นแล้วมัน
พอลูกเป็นคนเอาไปแล้วพ่อเป็นคนที่อันนั้นบอกจัดจัดนะ
ใส่ให้มันเลิกกว่า
ไม่คือบอก มารถมา โอ้โหเลย
ทุกคนค่ะเกมดูพี่ดีมตัวมลงน้ำนะคะ
ครับแป๊บนึง
เอาไปดี
มันเกาะไหม
เกมดูคนตกน้ำนะคะ อยู่ดีๆก็อยากตกน้ำ
นี่
ๆทอดใส่นะ
เอ้าเกือบเกือบ ถ้าเกือบหายไปจะทำยังไง
ก็ปวดเกิบสิ เกิบค่อยบ่หายไปใสแม่นบ่ทุกคน
เหยียบไม้ด้วยแหละ
บ่เหยียบ
มันถึกน้ำมันจะมันโดก เราต้องเราต้องปล่อยให้มันถึกน้ำอันนี้นะ
ฮะ ไม่เหรอ
อย่ามันแล้วมันโดกเลย
เอาถ้าถึงน้ำเราโดกว่ะ
อืม
ไอดิมจะขังแล้วฮะ นี่ ไม้ทัดถอนแล้ว
เดี๋ยวจิพลาดโอ้มือเดี๋ยวก็โดน
เป็นตะเกาะลูกกระเกาะไว้ได้ฮะลูกเกาะถึงตัวนี้นะดิม
เนาะ
ก็ไว้ว่ะ
เออ
สูง
ความว่าตัวน้อยๆนี่นะ
มามา
หน่อยล้อมหัวไว้หมดเลย ล้อมได้เขตของเรา <laughs> อ้าวไอ้ดีม เป็นอย่างทั้งหัวทั้งหางมันคืออยู่นำกัน
เออมาไปเลยมา
ก็จะพับเครื่องวะ
เออพับเครื่องพับเครื่อง
อ๋อ
น้องด้างงละสิ
งงว่าทำไมทั้งหัวกับทั้งหางทำไมติดกันอย่างนั้น อย่างนั้นอย่างนี้
เกาะไว้ได้ไหมดี ลูกเอาเพิ่งเทิงตัวนี้เกาะไว้เออมันค่อยมาง่าย ก็ไปบ่ละเอียดกระยามันพ่อสิแปลงพ่อไปซอกไม้งามมาก่อน
โอเคทุกคนวันนี้พ่อน้องดีบก็เฮ็ดแล้วเป็นที่เงียบห้อยแล้วเนาะ อันอยากฮู้ว่างามบ่งามนี่น้องดีบสิให้เบิ่งเด้อสามสองหนึ่งนี่ทุกคน นี่แล้วเป็นที่เงียบห้อยเนาะวันนี้ตัวเป็ดก็สิ ออกบ่ได้แล้วมีแต่วันนี้ยังสิแนบเข้าเนาะนี่ว่าจะสิเข้านี่ เนาะพ่อเนาะนี่ วันนี้ตัวเป็ดก็บินออกบ่ได้ละสูงวันนี้ถ้าบินออกนี่โอ้แปลว่า <laughs> บ่ฮู้สิว่าเลยเนาะ
ประมาณสองเมตรปลาย
สองเมตรปลายเนาะ อืม อืมไอ้ยพ่อทางนี้พ่อบ่ล้อมอ่ะบ่ยันขึ้นไปว่ะพ่อ
ฮะ
ทางนี้อ่ะบ่ล้อมอ่ะ
โอ้ยทางนั้นมัน จึงแค่เอาไม้มาล้อมต่างหาก
อ๋อมาไม่มาล้อมตั้งหากเนาะ
เพราะว่ามันทางเฮือนเขาแล้วก็ มันขึ้นไปกับไปหาเฮือนเขาก็บ่เป็นหยัง
แม่น
มันก็ทางนี้มันก็ออกไปไปอันน่ะตามสายน้ำไปเฮือนผู้อื่นเลย
บางทีอันไหลไปแล้วก็ไปเจออีแถวบ้านอันพุ่นพุ่นเนาะพ่อเนาะ บ้านแถวอิหยังเกาะ คอนวัดหินเสือพุ่นเนาะเฮ้ยภูประมันถ้าถ้าไปทางนี้นะพ่อเนาะภูประมันเก่งสร้างถ้าไปทางนี้สิแม่นคอนวัด
โอ้มันไปไกลไปนั่นดอกมันบ่ไปฮอดซะดอก
อะไรบ่ไปไกลพุ่นดอกแต่
เพื่อสิไปฮอดมันก็มีคนเอาไปแล้ว
<laughs> บ่ไปฮอดเทื่อเนาะพ่อเนาะมีคนออกไปก่อน ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนนี้ก็ แล้วเนาะ
เนี่ยแล้วนะมีแต่อัน ตอกเหล็กกระปูให้มันเข่งใส่กดตอกเหล็กกระปูใส่ให้มันเข่งนะ
อืม
แหนมันเข่ง
ให้อัน ตะนางเนาะ โอเคทุกคน โอเคทุกคนน้องดีมก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดีมกับน้องด้าแต่ต้นจนจบเนาะนี่ก็พอดีแล้วเลย น้องดีมก็ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องด้าคลิปต่อไป เด้อทุกคนที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ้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 งเพื่อสิบ่พลาดคลิปอันต่อต่อไปแล้วก็คลิปใหม่ๆของน้องดีมน้องด้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อทุกคน สวัสดีเด้
สบายดีเด้อทุกคนสบายดีเด้อ
อนี่ <laughs> บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนนี่ก็พอดีตะเวนตกดินนะพ่อเนาะ
นี่
เฮ็ดก็ประมาณหนึ่งโมงเนาะหนึ่งโมงสองโมง
อืม
แม่นบ่แล้วตอนนี้ก็ ตอนนี้มัน อ่า ห้าโมงแล้วโอเคทุกคนบ๊ายบาย